สวัสดีค่ะลูซี่นะคะลูซี่จากช่องลูซี่กินแซ่บค่ะ วันนี้ลูซี่ก็จะพาทุกคนมาทำบุญกันที่วัดหนองพงนกนะคะทุกคน ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมลูซี่ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลูซี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ วัดเจริญราษฎรบำรุง หรือวัดหนองพงนก ได้ประกาศตั้งวัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับบริจาคที่ดินจากนายเจริญเร้าอรุณ และที่สาธารณประโยชน์ประมาณ สี่สิบ ไร่ สาม งาน ยี่สิบแปด ตารางวา ใช้ชื่อว่าวัดเจริญราษฎรบำรุง เพื่อเป็นเกียรติประวัติแด่นายเจริญเร้าอรุณ ผู้บริจาคที่ดิน โดยผู้ใหญ่เจริญเร้าอรุณ ได้ยกที่ดินก่อนสร้างวัดเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อย จากนั้นได้ดำเนินการ ก่อสร้างตั้งวัด ได้รับการสนับสนุนจากผู้มีจิตศรัทธา เพื่อสร้างกุฏิศาลาการประเรียน อาคารอเนกประสงค์ เมรุวิหารและอุโบสถ เริ่มก่อสร้างถาวรวัตถุต่างๆ เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จุดเด่นของวัดคือ พระพุทธรูปองค์ใหญ่หน้าอุโบสถ คือพระสมเด็จองค์ปฐม ปางมหาจักรพรรดิ ปูชนียวัตถุที่สำคัญคือ หลวงพ่อมงคลนิมิตร เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลาแกะสลักทั้งองค์ สันนิษฐานว่า น่าจะสร้างสมัยอยุธยาตอนปลาย พบที่วัดร้างแห่งหนึ่ง ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และได้อัญเชิญมาประดิษฐานยังวัดราษฎรบำรุง เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด
เรายังไม่ได้กล่าวคำถวายกันนะ คณะใดตัวใดบุคคลใดจะถวายชุดสังฆทานกันในรอบนี้เชิญร่วมบุญกันได้เลยถ้าท่านต่อหนึ่งชุดก็ร่วมบุญกันได้นะบุญนั้นไปทำใครได้เนอะอานิสงส์สร้างพระแทนตัวให้แก่ท่านและได้ร่วมสร้างอุโบสถหลังใหญ่หลังนี้อยู่ด้วยกันจึงขอเชิญชวนทุกท่านนะจ๊ะท่านใดคณะใดครอบครัวใดบุคคลใดจะถวายชุดสังฆทานอาจจะใหญ่ในครั้งนี้กันไปจริงหรือโอกาสหน้าฟ้าใหม่ท่านเดินทางมาท่านจะได้ภูมิใจไว้เถอะว่า ท่านก็ได้ร่วมสร้างอุโบสถหลังใหญ่หลังนี้ไปด้วยกันเริญเริญมีความครอบครัวในทุกทุกท่านร่ำรวยเงินทองจงบังเกิดมีกับคุณโยมทั้งสี่คณะที่ได้ถวายชุดมหาสังฆทานกันในรอบนี้ทุกท่านทุกคนเถิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวจะคุณโยมออกทางด้านซ้ายมือเพื่อความเป็นสิริมงคลกันได้เลยถ้าคุณโยมชุดต่อไปยกชุดสนะใดครอบครัวใดบุคคลใดจะถวายชุดสังฆทานกันในรอบนี้เชิญร่วมบุญกันได้เลยปัจจัยยอดใส่เนี่ยหาท่านต่อหนึ่งชุดก็ร่วมบุญกันได้นะเป็นบุญของท่านใครทำใครได้เนอะอันนี้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งและได้มีส่วนร่วมของสดหลังใหญ่หลังนี้ไปด้วยกันจึงขอเชิญชวนทุกท่านนะจะสามารถร่วมบุญกันได้เลยท่านใดคณะใดครอบครัวใดบุคคลใดจะถวายชุดสังฆทานกันในรอบนี้เชิญร่วมบุญได้เลยจ้ะใกล้สิ้นเดือนแล้วคุณโยมอาจไม่แน่โชคลาภก้อนใหญ่จะมีแก่ท่านทั้งหลาย
มาใหม่เนี่ย ลูซี่ก็จะพาทุกคนมาถวายสังฆทาน ร่วมสร้างพระอุโบสถกันนะคะทุกคน
ที่ได้ร่วมบุญถวาย
มารับบุญกับลูซี่ได้เลยจ้า สำหรับคลิปนี้ลูซี่ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะทุกคน
นี้ไปด้วยกัน จึงขอเชิญชวนทุกท่านนะยังมีอีกไหม
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลูซี่ด้วยนะคะ
เพื่อความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายชั่วกาลนานเถิดสาธุแต่ละคณะลุกขึ้นมายกชุด
ขอบคุณค่ะ